สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Salad@34 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสูตรน้ำสลัดที่เราจะมาแจกวันนี้นะคะ เป็นสูตรน้ำสลัดที่ถูกถามกันมามากมายเลยค่ะ กับสูตรน้ำสลัดน้ำข้นธรรมดานะคะ หรือครีมสลัดนั่นเอง ถ้าใครนะคะได้ติดตามดูคลิปเรามาตั้งแต่แรกๆ ก็พอจะจับทางได้แล้วว่า ส่วนประกอบของน้ำสลัดนะคะ เราก็จะถูกแยกออกเป็น 3 ส่วนนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบทั้งหมดกันก่อนเนาะ เริ่มจากน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ นมข้นหวานค่ะ ดีจองมัสตาร์ดค่ะ ไข่ไก่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้แต่ไข่แดงค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแยกนะคะ เป็น 3 ส่วนประกอบหลักๆนะคะ คือส่วนแรกที่เราต้องผสมไว้ก่อน คือส่วนของการปรุงรสชาติ อันได้แก่น้ำส้มนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นไข่ไก่กับนมข้นหวานนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชคือส่วนที่ 3 ค่ะ เริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผสมน้ำปรุงไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะได้ละลาย น้ำตาลทรายจะได้ละลาย เราใช้ น้ำส้มสายชูค่ะ 350 มิลลิลิตร นะคะ เทลงไปเลย น้ำตาลทราย 300 กรัม น้ำตาลทรายที่จะต้องเลือกเป็นน้ำตาลทรายขัดขาว เพราะว่ามันจะส่งผลกับสีนะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำตาลทรายที่ไม่ผ่านการขัดขาวเนี่ย น้ำสลัดเราก็จะออกสีแปลกๆนิดนึง เกลือป่นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตัวนี้เราต้องให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปตีน้ำสลัดเนี่ย มันจะไม่มีน้ำตาลทรายที่เป็นเม็ดๆอยู่ เดี๋ยวเราจะคนให้มันละลายก่อนนะคะ ใช้เวลาสักครู่ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการเตรียมนมข้นหวานกับไข่แดงนะคะ อันนี้เราก็จะใช้นมข้นหวาน 1 กระป๋องเลย เทให้หมดเลยนะคะ นมข้นหวานเลือกที่มันค่อนข้างข้นนะคะ และสีขาว วิธีเลือกนะคะ ก็ดูที่ข้างฉลากเนาะ เลือกที่มันเป็นนมข้นหวานแท้ ไม่ใช่ที่ทำมาจากน้ำมันพืช มันจะมีที่มันเป็นแบบดัดแปลงอย่างนะคะ ไม่เอานะคะ อันนั้นมันจะค่อนข้างเหลว ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไข่แดงของไข่ไก่ค่ะ 3 ฟอง แยกออกจากไข่แดงนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตีส่วนผสมนี้ให้เข้ากันนะคะ ให้ขึ้นฟูก่อนค่ะ เดี๋ยวขอประกอบเครื่องแป๊บนึงจ้ะ หลังจากประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตีในส่วนของนมข้นหวานแล้วก็ไข่ไก่กันค่ะ ตอนแรกเราก็ตั้งเครื่องให้มันเป็นความเร็วต่ำก่อนนะคะ เปิดสวิตช์เลย พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่วันนี้เราใช้เครื่องอันนี้ เพราะว่าส่วนผสมของวันนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าใช้ตัวเครื่องปั่นน้ำผลไม้เนี่ย มันจะใส่ไม่พอเนาะ ถ้าใครจะทำน้อยๆก็ลองไปทอนสูตรกันเอาเองนะคะ ปั่นสักครู่นะคะ ให้ตัวนี้มันเริ่มฟู ถามว่า ยังไงถึงจะเรียกว่าฟู คือเมื่อเราเห็นรอยแส้ค่ะ ปรากฏขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ แปลว่าส่วนผสมเริ่มแบบ ฟูขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่น้ำมันพืชกันนะคะ วิธีใส่น้ำมันพืชที่ถูกต้องคือค่อยๆหยอดให้มันเป็นสายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ใช่เทพรวดลงไปทีเดียวนะ สำหรับใครที่ประสบปัญหาว่าตีแล้วมันแตกชั้น เพราะว่าคุณพลาดใส่น้ำมันพืชไปเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงวิธีการแก้ไขให้นะคะ เห็นไหมเนี่ยค่อยๆใส่ แล้วมันจะค่อยๆข้นขึ้น ค่อยๆข้นขึ้น เห็นไหมตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่ามันจะเริ่มเป็นครีมที่ข้นขึ้นข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้หมดขวดภายในครั้งเดียวเลยนะคะ แต่ค่อยๆรินนะ ค่อยๆรินให้เป็นสาย แต่ว่ารินให้หมดขวดเลย หลังจากเทไปจนใกล้จะหมดแล้วนะคะ เห็นไหมลองสังเกตดูเนื้อครีมสลัดของเรานะคะ ข้นมากๆเลยค่ะ จะเทจนหมดเลยนะ แล้วก็ให้มันตีให้ฟูอีกสักพักนึงค่ะ หลังจากขึ้นฟูแล้วนะคะ เราจะค่อยๆเทส่วนผสมของน้ำปรุงที่เราปรุงไว้นะคะ ลงไปค่ะ เหมือนกันนะคะ ค่อยๆเทให้เป็นสายนะคะ จะกระเด็นนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึง เทค่อยๆเทจนหมดเลยค่ะ นี่ใกล้หมดแล้ว ชึบ ตอนนี้ให้มันเข้ากันให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเพิ่มความเร็วตอนนี้เดี๋ยวมันจะกระเด็น ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อให้น้ำสลัดมีสีสวย เราก็จะใส่เป็นตัวดีจองมัสตาร์ดลงไป มันจะช่วยให้มีสีสวย แล้วก็มีรสชาติแฝงที่อร่อยด้วย ถามว่าดีจองมัสตาร์ดรสชาติเป็นยังไง รสชาติก็จะออกเปรี้ยวค่ะ แล้วก็จะหอมกลิ่นมัสตาร์ด นะคะ ประมาณ2ช้อน เดี๋ยวเรามาดูสีหลังจากที่ใส่ดีจองมัสตาร์ดลงไปแล้วนะคะ สีจะเห็นไหม สีเปลี่ยนเลย สีสวยเลยทีเดียว ตีทิ้งไว้อีกสักพักนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว ให้มันเข้ากันให้ดีก่อน ไได้แล้วนะชึบ เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำสลัดน้ำข้นสูตรพื้นฐานของเรานะคะ เดี๋ยวจะตักให้ดูความข้นของมัน นี่ อันนี้นะคะถือว่าเราใช้ไข่ไก่ไม่เยอะเลย เราใช้ไข่ไก่แค่3ฟองสำหรับสูตรนี้นะคะ เอาไปใส่ถ้วยได้ประมาณ 35 ถ้วยนะคะสำหรับแม่ค้าที่จะเอาไปขาย นี่ สีสวยแล้วก็ค่อนข้างข้น ความข้นนี่ถ้าเกิดทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งก็จะข้นเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ Salad@34 ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ